ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอ กราบ อิมินา แด่พระอริยสงฆ์ สวาคาปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณ
อาราวิสเมยะคาปันธปนา คา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนะ
เตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไหมครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วทุกคนพนมมือว่าตามพร้อมกันนะ
อ้าว
นะโมก่อน
พนมมือก่อนฮะ
นะโม โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
โตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะ